เรามาดูหน้ายี่สิบหกนะครับบทที่หกเรื่องสระกันบ้างนะครับ เมื่อเราเข้าใจเรื่องสถานที่เกิดของอักษรของอาหรับแล้วลักษณะการออกเสียงของอักษรอาหรับแล้วนะครับเราก็มาดูเรื่องสระเรื่องสระนี้เขาก็จะบังคับให้คนอ่านนั้นนะต้องทำปากอย่างไรนะครับอันนี้แหละครับส่วนประกอบของของคนเหล่านั้นที่จะอ่านอัลกุรอานให้ชัดเจนนั้นจะต้องมีหนึ่งแหละครับที่สำคัญก็คือกระจก ถ้าเราไม่มีกระจกเราคงไม่ทราบละครับว่าอักษรไหนที่เกิดจากริมฝีปากและเราทำปากอย่างที่เขาบอกไหมอักษรไหนที่เขาไม่ได้ใช้ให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 ้เกิดจากริมฝีปากให้เกิดตรงอื่นเราใช้ริมฝีปากช่วยหรือเปล่าอย่างนั้นคือผิดหมดแล้วนะครับที่ผมว่านั้นแล้วก็อักษรและสระสระนี้จะบังคับแหละครับให้ผู้อ่านนั้นต้องทำปากอย่างไรนี่แหละครับถ้าเราไม่มีกระจกเราก็ไม่สามารถที่จะเห็นตัวเราว่าเรานั้นอ่านผิดหรือถูกนะครับสำคัญเลยนะครับกระจกนี่เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องดูล่ะครับอ่านแล้วก็มองกระจกไปด้วยนะครับเรื่องสระนั้นอัลฮารอกาตุนะครับในสระในภาษาอาหรับนั้นมีสิบเอ็ดสระนะครับสระอะไรครับสระฟัตฮะ มันจะอยู่ข้างบนภาษามลายูว่า ดัตตะนะครับ สระกัสรอ นะครับกัสรอมันอยู่ข้างล่างนะครับ ภาษามลายูก็เรียกโบวนะครับสระดับปันมันอขออภัยครับสระดอมมะมันก็จะอยู่เป็นเป็นสระที่อยู่อยู่ข้างบนนะคำว่าข้างบนนั้น คำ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 ว่าข้างมันอยู่ข้างบนนะครับ ภาษามลายูเขาก็บอกว่าเป็นสระที่มันหันไปข้างหน้ามีหัวขมวดและหันไปข้างหน้าเรียกว่าดับปันนะครับ ต่อไปนะครับอีกอีกอีกสระหนึ่งต่อมาเป็นสระที่สี่ก็นะฟัตฮะไตนี่นะเป็นสองอันอยู่ข้างบนนะครับ ต่อไปกัสรอ กัสรอไตนี่นะครับแล้วก็ มันอยู่ข้างล่างสองอันนะครับแล้วก็หัวกลมกลมกลมหันไปข้างหน้าหัวขมวดสองอันนั้นเขาเรียกว่าดอมมาไตนี่นะครับเป็นสระที่หกละต่อไปสระที่เจ็ดนะครับฟัตฮะมัดคือเป็นสระตรงๆเป็นสระที่ออกเสียงยาวๆกัสรอมัดก็มันอยู่ข้างล่างตรงๆแล้วก็ดอมมะมัดก็จะเป็นหัวขมวดและชี้หางขึ้นไปตรงๆข้างบนนะครับเป็นสระที่เก้าละสระที่สิบก็เป็นสระสุกูลเป็นกลมๆหรือเป็นเป็นวงรีนะครับอยู่ประมาณเอียงประมาณ สี่สิบห้าองศาของอักษรทั้งหมดละสระเนี่ยนะครับแต่มีสระ สระที่สระฟัตฮะมัดกับสระมัดดอมัดนี่แหละที่ก็ยืนตรงๆนอกนั้นจะเอียงหมดละครับต่อไปสระสุดท้ายสระที่สิบเอ็ดเป็นจะเป็นสามฟันฝาสามสามขีดขีดผสมกันนะครับบางท่านเรียกว่าสระฟันหนู <laughs> ว่ากันไปงั้นว่ากันไปนะครับว่ากันไป สระสามฟันนี่แหละครับเป็นสระ สัดดูนั่นแหละครับ สระนั้นมันแบ่งออกเป็นสองชนิดครับท่านพี่น้องผู้ฟัง ที่ดูหนังสือเล่มนี้กันอยู่นะครับ สองชนิดชนิดแรกคือชนิดที่ตายตัวนะครับไม่เปลี่ยนเสียงเลย มีสามสระอันนี้ท่านฟังจำให้ดีนะภาษาอาหรับเรียกว่าอัสลียะที่เราผิดสระกันนี่แหละครับตรงนี้แหละครับฟังตรงนี้แหละครับเราจะเข้าใจนะครับ สระอัสลียะที่ตายตัวอย่างนี้นะครับสระดั้งเดิมนั่นแหละครับมีสามสระจะไม่เปลี่ยนเสียงเลยนะครับคนอ่านนั้นจะต้องทำปากอย่างอย่างที่เขาบอกหมดเลยไม่ว่าจะไปสะกดกับอะไรไม่ว่าจะไปทำอะไรต้องทำปากอย่างนั้นตลอดและเสียงจะออกมาไม่เปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเราขยับปากหรือเปลี่ยนเปลี่ยนท่าริมฝีปากของเราเสียงจะเปลี่ยนโดยไม่รู้ตัวเลย ประเภทที่เราไม่ได้ดูกระจกแต่ถ้าเราดูกระจกนี่เราจะเถียงไม่ได้เลยแล้วเราจะไม่มีปัญหาเรื่องการอ่านการอ่านออกเสียงที่เพี้ยนเลย นะถ้าเราไม่ดูเนี่ยมีปัญหาแหละนะ หรือบางครั้งเราติดมาตั้งโบราณโบราณเก่าๆเก่าๆนะครับเราก็จะบอกโอ้เราอ่านมาตั้งนั้นตั้งร้อยสองร้อยปีแล้วนะปู่ย่าตายายอ่านมาแล้ว ทำไมไม่เป็นนั่นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นความ ความรู้นั้นมันยังมาไม่ถึงนะครับมันยังไม่ก้าวหน้าพัฒนามาถึงนี้แต่ตอนนี้มันมีแล้วมาถึงแล้วขนาดต้องดูกระจกอ่านขนาดอย่างนั้นมีภาพมาให้เอ็กซเรย์ภาพมาให้มันสมัยก่อนไม่มีนะสมัยนี้มีนะครับเพราะอะไรเพราะ การการพัฒนาของเรานี่แหละครับอัลลอฮ์ให้สมองของเราเอามาดูครับสามสระที่ตายตัวคือสระฟัตฮะฟัตฮะนี่แปลว่าคนอ่านนั้นต้องเปิดปากเอาปากอ้าปากอย่างเดียวเลยอา อาไปอยู่อักษรในอักษรอักษรกาฟแล้วมีอาซีบอาลีฟขวางอยู่ก็อ่านว่าจากก้ากาเห็นไหมเราดูกระจกสิครับปากเราจะไม่ไปไหนละอ้าอย่างเดียวเลยไม่ขยับไปอย่างอื่นถ้าเราขยับ เบนออกไปนิดแกมันจะเป็นแกทันทีเลยปางยื่นยี่ออกมานิดจะเป็นแกเลยไม่เกี่ยวกับไม่ไม่เกี่ยวกับเสียงไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะเราทำไม่ได้ดูกระจกปากเราทำไม่ถูกไม่ใช่ว่าเราไม่มีความสามารถเราไปไม่ได้ไม่ใช่เพราะเราทำไม่ถูกตามที่อุลามะอาหรับเขาบอกไว้ว่าต้องทำอย่างนี้มันชื่อบอกว่าฟัตฮะไปให้ให้เรานั้นเปิดปากซะคนอ่านเอาอ้าปากอย่างเดียวนะอาลิฟก็อาถ้าไม่ไปไปขยับปากอ่านว่าแอห้าก็ต้องอ่านว่าห้าถ้าเราขยับปากอ่านว่าแฮ เพราะฉะนั้นบางท่านอ่านอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาเนี่ยเป็นแออาก็เป็นแอเห็นไหมครับนี่คือมันเปลี่ยนไปหมดเลยด้วยถ้าเราขยับขยับปากขยับปากของเราเพราะฉะนั้นผมต้องเรียนต่อท่านพี่น้องแล้วครับว่าถ้าจะให้เก่งจะให้ชัดจริงๆต้องดูกระจกแล้วล่ะครับถ้าเรียนเรื่องสระนี่วาญิบเลยไม่งั้นไม่ไม่แน่ละผิดแน่ๆเลย จะเพี้ยนเอาสระต่อมาเป็นสระที่สองที่ตายตัวสระกัสรอเขาบอกว่าให้คนอ่านนั้นต้องเอาปากแยกออกจากกัน เพราะฉะนั้นไปอยู่บนอักษรไหนก็ อักษรฮาก็ต้องอ่านว่าฮีนะท่านฟังแยกปากนะดูในกระจกนะแล้วท่านจะฟังผมพูดท่านฟังอ่านและท่านฟังเอากระจกมาดูด้วยฮีสมมุติว่าเป็นมัดฮีมนะดูที่กอฟก็กีมใช่ไหมจะเป็นเสียงอย่างนี้นะนี่นี่นี่ท่านฟังแยกปากนี่แล้วไปสะกดกับไอน์นี่นี่ นะท่านถ้าเราไปขยับปากว่าอัม มาบีเนี่ยเห็นไหมยังไม่ทันจะยี่ปากสะกดไอน์เสร็จเลยไปขยับปากมันก็เป็นเสียงเอี้ยมันก็เป็นเนี่ยก็ผิดเป็นเสียงที่ไม่มีในภาษาอาหรับแล้วครับมีในภาษาไทยเนี่ยฟาซับเบียอย่างเงี้ยท่านดูท่านดูกระจกเลยว่าท่านยีหมดหรือเปล่าฟาซับบี ต้องยีให้หมดแล้วไปสะกดกับฮาเห็นไหมครับนี่เหตุผลจะเกิดจากตรงนี้แล้วเราจะไม่เถียงกันต่อไปต่อไม่ต้องเถียงแล้วท่านจะง่ายๆเลยเอาต่อไปสระที่สามที่ตายตัวผมขอพูดช้าๆนะอันนี้ยากมากและมีปัญหาด้วยสระดอมมะเป็นสระที่คนอ่านนั้นจะต้องเอาปากมารวมๆกันจูเอาปากทำจูจูรวมกันเลยเมื่อไปอยู่บนอักษรไหนก็ทำอย่างนั้นเช่นคำว่าอยู่ที่มีมอ่านว่ามู่มู่มู่ไปสะกดกับฮามู ถ้าท่านผู้ฟังขยับจากหูแล้วขยับเปิดออกมาก็จะอ่านว่ามัวนั่นเห็นไหมครับจะอ่านว่ามั่วเลยมัวมัว ถ้าอ่านว่ามู่มูใช่ไหมคนละอย่างนะครับเห็นไหมครับอ่านถูกๆคือต้องหูปากกระทั่งไปสะกดอักษรอื่นจบแล้วค่อยเปลี่ยนท่านี่คือสระเดิมเขาอัสลียะสามสระนะครับ ฟัตฮะกัสรอดอมมะหรือถ้าเป็นเสียงภาษาไทยก็อาอีอูอาอีอูนะครับสามสระต่อไปผมจะพอแล้วครับพอสมควรแล้วนะอ่าต่อไปสระ สระ ข้อสองแล้วครับชนิดที่มันไม่ตายตัวเรียกว่าฟารออยะมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นเป็นกิ่งก้านสาขาออกไปมีแปดสระที่เหลือนั่นนะครับ สระที่เหลืออื่นๆที่เหลือนั่นแหละคืออันอินอุนอาอีอูแล้วก็ตายเป็นหรือสุกูลสัดดูนั่นแหละครับ หน้ายี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ เรามาดูนะครับเขาบอกว่าข้อหนึ่งสระฟัตฮะ ฟัตฮะนั้นเราก็รู้แล้วครับมันอยู่ข้างบนหนึ่งขีด แปลว่าเปิด หมายถึงผู้อ่าน ต้องเปิดปากอย่างเดียว ขณะอ่านออกเสียงนะครับตัวอย่างนะครับเช่นคำว่า บาดูจากขวามือนะครับ จา ยา ฮา คอ ฟา ครับท่านฟังดูกระจกด้วยนะครับที่ผมเรียนกับท่านฟังแล้วดูกระจกด้วยแล้วก็ฟังผมอ่าน ข้อสอง คือสระที่สองแล้วครับ กัสรอ สระกัสรอนั้นจะอยู่ข้างล่างอักษร ทำมุมสี่สิบห้าองศาแปลว่าแยกหรือเอาปากนั้นแยก ออกจากกันนะหมายถึงผู้อ่านนั้นจะต้อง แยกริมฝีปากอย่างเดียวนะครับ ขณะอ่านออกเสียง เช่นตัวอย่างนะครับอักษรเดิม บี้ ตี้ ยี่ ฮี ฮี ฟีอักษรสระที่สามสระดอมมะดอมมะนั้นเป็นสระที่เป็นหัวกลมๆและหางหันไปข้างหน้านะครับแปลว่าหู หมายถึงผู้อ่านนั้นต้องหูริมฝีปากนะหูริมฝีปากอย่างเดียว นะ อ่านขณะอ่านออกเสียงเช่นอักษรเดิมนะครับ บาก็บูจาจู ยิ้มยูฮาฮูและคอก็คู่ฟาก็ฟูต่อมานี่ ที่เหลือก็จะเป็นสระฟัรไอยะที่ผมเรียนไปแล้วนะครับสระที่เหลือคืออันอินอุน นะอันนั้นเสียงคนอ่านนั้นเปิดปากและให้เสียงออกรูจมูกโพรงจมูกด้วยนะผมก็ว่าเป็นรูจมูกอีกแล้วนะครับแล้วก็อินผู้อ่านนั้นจะต้องแยกริมฝีปากและให้มีเสียงออกโพรงจมูกด้วย อุนผู้อ่านนั้นต้องหูริมฝีปากและให้เสียงออกโพรงจมูกด้วย อาเห็นไหมเปิดผู้อ่านนั้นเปิดปากและก็ให้เปิดนานๆ เปิดยาวนะครับอีผู้อ่านนั้นแยกริมฝีปากและแยกยาวๆให้มีเสียงออกมายาวหรือแยกนานๆอู ผู้อ่านนั้น ไปอยู่ตรงไหนผู้อ่านนั้นจะต้องหูริมฝีปากและ หูนานๆหรือให้มีเสียงออกมายาวๆนะครับ ต่อมานะครับมาดูหน้ายี่สิบแปดแล้วนะครับ สระชิดดะหรือชัดดะจะเป็นสามฟันนะครับเรียกว่าสระสามฟันหนูนะครับอันนี้เป็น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 ชื่อย่อชื่อเล่นๆนะครับผมทำให้พี่น้องผู้ฟังจะได้ไม่เบื่อนะสามฟันหนูสระสามฟันหนูนะครับเน้นแปลแปลว่าเน้นนะครับไปอยู่ตรงไหนคนอ่านนั้นจะต้องเน้น มีมีสี่ชนิดนะครับท่านผู้ฟัง หนึ่ง ชิดดะอัมกันนะครับผมอ่านตามที่พิมพ์ภาษาอาหรับมาเลยนะครับท่านท่านพี่น้องผู้ฟังก็จะได้เข้าใจเลยนะครับแปลว่าเน้นมากเน้นเยอะๆคนอ่านจะต้องเน้นเยอะๆได้แก่สระสะดูที่ไปตกบนอักษรลามกับอักษรรอทุกที่นี่ที่อยู่ในอัลกุรอาน นะไปเจอลามที่มีสะดูอยู่ตรงไหนก็ตามฮุกกลมไหนก็ตามไม่ต้องสนกันแล้วครับไปอยู่บนรอตรงไหนก็ตามที่อยู่ในอัลกุรอานท่านผู้ฟังเน้นเยอะๆเอาตัวอย่างละครับอัลรอ อัรดูตรงนี้ดูตรงรอนะครับอัรรอมานิรรอนั่นอยู่ที่รอนะรอทั้งคู่เลยอ่านี่ดูเอาดูที่ลามบ้างอิลลาจะไปอ่านว่าอิลลาต้องอ่านว่าอิลนะ อัลลอฮ์ไปอ่านว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ต้องอัล อัลจุดอยู่ที่ลามใช่ไหมสระจะอยู่ที่ลามและที่รอข้อสองสระที่สอง ชิดดะตะรอคี ตะรอคีนะครับแปลว่าช้าช้ายืดยาดอืดอาดนะได้แก่สระที่ สัดดูที่ไปตกบนอักษรมีมกับอักษรนูน ทุกที่ในอัลกุรอานนะครับไม่ต้องไปดูว่าฮุกกลมไหนอีกแล้วล่ะอยู่ที่นูนกับที่มีมช้าเลยอืดอาดทันทีเลยอัม มา อิน เนี่ยมันช้านะครับแต่ว่าตรงเอาเข้าเอาเข้าเร็วนะอิน อัมอย่าไปอามก็ไม่ได้อีกอินเข้าช้าอย่างนั้นก็ไม่ได้ไม่ถูกอีกเหมือนกันต้องฟังนะเข้าเร็วๆแล้วก็ไปช้าที่หลังอัม มา อิน นะ กุลอาอูซุบิร็อบบิน นาสคำว่าบิน เนี่ยตรงนี้นะเนี่ยจะช้าตรงนั้นแหละครับจะไปอ่านกุลอาอูซุบิร็อบบินนาสมาลิกินนาสอิลาฮินนาสอย่างนั้นไม่ได้ละไม่ช้าละครับอันเร็วไปแล้วนะนี่ยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นดูที่มีมที่นูนที่มีสัดดูอย่างนี้หน่วงหน่วงเลยช้าๆเลยนะครับเป็นเป็นข้อที่สอง ส่วนข้อสามสัดดูที่สัดดูกอยริกอยริมุมกินชิดดะตุกอยริมุมกิน นะมุมแปลว่าครับไม่เน้นเลย มีไม่เน้นเลยเอามีไว้กันที่เรางงเราเกิดเป็นเน้นขึ้นมามีไว้บอกอย่าเน้นนะครับได้แก่สัดดูที่ไปตกบนฮุกกลมของอิดกอมมาอันกุนะ ฮุกกลมอิดกอมมาอันกุนะก็ก็จะมีนะครับนูนตายหรือสระซ้อนสองไปพบอักษรวาวนะยาวาวมีมนูนนะครับสี่อักษรนั้นแล้วก็มีมตายพบมีมอิดกอมมุตมาซิไล สกีบอันกุนะนั่นก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับไม่เน้นเลยนะครับเช่นคำว่ามิวอย่าไปอ่านว่ามิว อ่านว่าอีกตัวอย่างที่สองไม่อย่าไปอ่านว่าไม่ เหมือนแบบต้องอ่านว่าไม่ นะครับอย่าไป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 เน้น อย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ให้เน้นเขามีเป็นสัญลักษณ์บอกคุณอย่าเน้นนะครับที่มันอยู่ตรงอิดกอมาอันกุนะอย่างนี้นะครับนี่ข้อที่สามนะส่วนสัดดูข้อที่สี่สัดดูมุมกินนะชิดดะตุมุมกินิน แปลว่าเน้นปานกลางได้แก่สัดดูที่ไปตกบนอักษรอื่นๆ อักษรที่เหลือน่ะเหลือจากที่กล่าวมาสักครู่เนี่ยนอกจากเหลือที่กล่าวมาอะไรครับลามกับรอเน้นเยอะเน้นมากๆนูนกับมีมช้าๆ นอกนั้นเป็นอยู่ในข้อนี้หมดเลยเน้นปราณกลางเห็นไหมครับเยอะนะที่ในอัลกุรอานจะมากเลยสัตว์ดูที่ไปตกบนอักษรอื่นที่นอกจากลามจากรอเนี่ยมันจะอยู่ปราณกลางหมดเพราะฉะนั้นอย่าอย่าเข้าใจผิดนะอย่าเข้าผิดนะฟาซาวานะอย่าบางท่านบอกไม่เน้นเลย ก็อ่านว่าฟาซาวาไม่ได้เลยต้องเน้นเน้นปราณกลางฟาซาวา อียากะ อียากะนะบูดูวะอียากะนัสตะอีนอียาต้องเน้นปราณกลางจะไปอ่านว่าอียาอียาก็ไม่เน้นเลยก็ผิดอีกเหมือนกันเน้นเยอะก็อียากะนะบูดูวะอีอย่างนี้ก็เน้นเกินไปอีกแล้วเน้นเน้นมากไปแล้วพี่ อย่างนี้ไม่ให้ผิดครับท่านพี่น้องผิดนะต้องเน้นปราณกลางสรุปเลยนะครับผมจะสรุปให้ท่านพี่น้องผู้ฟังเยาวชนง่ายๆนะครับทำไงครับเมื่อเจอสระสัดดูในอัลกุรอานนะดูอย่างนี้ครับ ดูว่ามันอยู่ลามกับรอหรือเปล่า ถ้าอยู่ลามกับรออยู่บนลามกับรอเน้นมากๆแล้วถ้ามันอยู่นูนกับมีม ช้าๆถ้าไปอยู่บน ของอิดกอมมาอันกุนะไม่ต้องเน้นเลย ถ้าไปอยู่ที่เหลือจากที่ว่ามานี้ที่กล่าวมาก็เน้นปลานกลางแค่นั้นเองนะง่ายๆครับ